ละครสั้นเรื่องวันที่มาโรงเรียน นักเรียนวาดรูปดาวสีเขียวนะคะ ได้เลยค่ะคุณครู ได้เลยค่ะคุณครู ง่ายง่ายง่ายสับปะ หนูจะมาทำไมเนี่ยหนูไม่ใช่เด็กที่นี่สักหน่อย ลูกครูเองจ้าอย่าไปว่านะ ขอโทษค่ะ ไม่เป็นไร ลูกครูเองอะไม่เป็นไร ครูก็ต้องมีคนดูแลนะ ลูกครูเป็นคนพี่ก็มีด้วย ลูกครูคนพี่ก็มีด้วย ดิ้งดิ้งดิ้ง อีกคนนึงก็ อยู่ตรงนี้กัน คิดไม่เด็กๆแค่นักเรียนวาดกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใครวะพูดบ้าอะไรเนี่ย
หมดคาบเรียนวิชานี้แล้วนะคะเชิญนักเรียนไปเล่นของเล่นกันได้เลยนะคะพักกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เชิญนักเรียนไปเล่นของเล่นกันได้เลยนะคะครูไม่ว่า แม่สอนเด็กเสร็จแล้วลูก แม่สอนน้องเขาเสร็จแล้ว เธอเราไปเล่นกันเถอะโอเคโอเค เล่นตรงนี้กันแล้วกัน ไปเล่นอะไรกัน สนุก เธอตะ ฉันต่อ ฉันต่อมา D E F G H I เย้หมดแล้ว เก่งมากๆเลยจ้ะนักเรียน รู้สมองทันกันจริงๆ ไปตั้งตรงนี้เลยนะ เย้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ทำอะไรดีเนี่ย ไปเล่นสนามเด็กเล่นกัน โอเค นักเรียนจ๋าถึงเวลาเลิกเรียนแล้วนะ เล่นกันได้ต่อเลยจ้า ค่ะ ก็จะไปแล้วค่ะแล้วเขาจะเรื่องวันนี้มาโรงเรียน บ๊ายบาย